ดูข้อ 6 พิจารณาข้อมูลจากการทดลองวัดความดันและอุณหภูมิของก๊าซชนิดที่ 1 ที่บรรจุในกระบอกสูบ ซึ่งคงปริมาตรไว้ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตรครูเอาลิตรออกนะคะนี่ให้เป็น V 1 แล้วกัน ได้ผลการทดลองดังนี้ ทำการทดลอง 3 การทดลองนะ 3 การทดลองนี้ V เท่าเดิมคือ V คงที่นะคะโจทย์ถามอะไร 6.1 การทดลองนี้สอดคล้องกับกฎใด เพราะเหตุใด กฎของใครที่พูดถึง T กับ P โดย V คงที่ ก็ต้องเป็นเกลุสแซกใช่ไหม เกลุสแซกว่าไง P แปรผันตรงกับ T ก่อนที่จะว่ามันสอด คือเขาถามว่ามันสอดคล้องไหม สอดคล้องกับกฎเกลุสแซกไหมว่า P แปรผันตรงกับ T คือ อุณหภูมิเพิ่มความดันเพิ่ม อุณหภูมิลดความดันลด ถ้าเป็นไปตามนี้ก็สอดคล้องกับกฎของเกลุสแซกดูนะ อุณหภูมิเริ่มต้นดูนี้ละกัน 25 องศาเซลเซียส ความดัน 760 มิลลิเมตรประหลอด พอเพิ่มอุณหภูมิ ความดันเพิ่มไหมคะ เพิ่ม พอลดอุณหภูมิลงเหลือ 4 องศา ความดันก็ ลดลง เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามนี้ P แปรผันตรงกับ T เพราะฉะนั้นการทดลองนี้สอดคล้องกับกฎของเกลุสแซก ไปเขียนมา เพราะเหตุใด เพราะ P แปรผันตรงกับ T นี่คือคำตอบ นะคะ ต่อไปไปดู 6.2 6.2 ถ้าทำให้ก้านกระบอกสูบเคลื่อนที่ ก้านกระบอกสูบเคลื่อนที่ มีการเคลื่อนที่นะคะแสดงว่า V เริ่มเปลี่ยน 6.2 นี้เขาให้ V เปลี่ยนนะคะจนก๊าซมีความดันเท่ากับเท่านี้บรรยากาศที่อุณหภูมิ 60 องศาเซลเซียส ก๊าซนี้จะมีปริมาตรเป็นเท่าใด ถาม V2 อุณหภูมินี้ก็ต้องเป็น T2 ความดันนี้ก็ต้องเป็น P2 เห็นไหม แล้ว V1 T1 P1 อยู่ที่ไหนไปเอา V ก่อน V1 ปริมาตรเดิมของก๊าซนี้คือปริมาตรเท่าไหร่ ก็นี่ไง 22.4 พอครูนั้นครูเขียนไว้ V1 เท่ากับ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้ว T1 กับ P1 ล่ะ อยู่ที่ไหน ก็อยู่ในตารางพวกนี้ นักเรียนเอาการทดลองที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ มาหาคำตอบ P2 นะคะครูจะเอาการทดลองแรก นี่เอานี้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น P1 อันนี้เป็น T1 นะคะ V1 P1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 P2 ส่วน T2 โอเคนะคะ V1 เท่าไหร่ นี่ไง 22.4 P1 คือเท่าไหร่ก็คืออันนี้ 760 T1 ล่ะ 25 เอา 273 ไปบวกก็เป็น 298 เท่ากับ V2 อยากรู้ค่ะ โจทย์อยากรู้ปริมาตร P2 ก็คืออันนี้อ้าวแต่ยังแทนค่าไม่ได้ เพราะอะไร เพราะความดัน P1 ครูใช้หน่วยมิลลิเมตรประหลอด เพราะฉะนั้น P2 ก็ต้องเป็นมิลลิเมตรประหลอดด้วยเปลี่ยนนะ ครูจะเปลี่ยน 1.5 บรรยากาศเป็นมิลลิเมตรประหลอด ก็จะได้ว่า 1 บรรยากาศหรือ 1 ATM เท่ากับ 760 มิลลิเมตรประหลอด นั้นถ้า 1.5 ก็เท่ากับ 760 ส่วน 1 คูณ 1.5 ไปดู 760 คูณ 1.5 เท่ากับ เพราะนั้น P2 1,140 มิลลิเมตรประหลอด ส่วน T2 ก็คืออุณหภูมิ 60 273 บวก 60 ก็คือ 3 ใช่ไหม 3 3 3 ถูกไหม273 บวก 60 ทำไมเลขมันจะสวยปะนั้น3 3 3ตอนนี้ ครูจะจัดการก้อนนี้นะ 22.4 คูณ 760 เท่ากับหารด้วย 298 เท่ากับ 57.13แล้วตอนนี้ครูจะย้าย จากคูณจากหารย้ายไปเป็นคูณ แล้วก็จากคูณตัวนี้ย้ายไปก็เป็นหาร เท่ากับ v 2เพราะฉะนั้น v 2เท่ากับ 57.13 คูณ 333 เท่ากับหารด้วย 1140 เท่ากับ 16.69 หน่วยเป็นอะไรคะ ลูกบาศก์เดซิเมตร เพราะฉะนั้นเราก็ได้คำตอบแล้วว่า ที่ ความดันเท่านี้ อุณหภูมิเท่านี้ ปริมาตรก๊าซนี้จะมีปริมาตรเท่ากับ 0.69 ลูกบาศก์เดซิเมตรได้แล้วไปข้อ 6.3 ต่อมันต่อเนื่องนะคะต่อไป ถ้ากดก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรลดลงครึ่งหนึ่งแสดงว่าอันนี้เป็น V2 แล้ว V1 คือเท่าไหร่ V1 คือเท่าไหร่ลืมยัง V1 ก็คือนี่ไง 22.4 ใช่ไหม V1 ก็คือ 22.4 นั้น V1 เท่ากับ 22.4 ลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วกดก้านกระบอกสูบให้มีปริมาตรลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็คือเท่าไหร่ 11.2 ลูกบาศก์เดซิเมตร ถูกไหมครึ่งหนึ่งของ 22.4 ที่อุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียส ก็คือ T2 P2 เท่ากับเท่าไหร่เอาการทดลองไหนก็ได้จำได้ไหมเมื่อกี้ครูเอาข้อไหน การทดลองที่ 1อ่ะนี่ครูเอาการทดลองที่3มั่งเอา 1 เหมือนเดิมได้ไหมก็ได้นะแต่ครูจะเอาที่ 3 V1 P1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 P2 ส่วน T2 V1 เท่าไหร่ นี่ไง 22.4 P1 คือเท่าไหร่ ก็คืออันนี้นี่ 760 T1 ก็คืออันนี้ 273 ก็เป็น 298 เท่ากับ V2 ก็คือ 11.2 ปริมาตรลดลงครึ่งหนึ่ง P2 อยากรู้ T2 ล่ะ ก็นี่ไง 273 บวก 10 ก็เป็น 283 เพราะฉะนั้นครูจัดการก้อนนี้นะ 22.4 คูณ 760 เท่ากับหาร 298 เท่ากับ 57.13 ย้ายนะ จากหารย้ายไปเป็นคูณ แล้วก็จากคูณย้ายไปเป็นหาร เท่ากับ P2 นะเท่ากับ 57.13 คูณ 283 เท่ากับหาร 11.2 เท่ากับ 1443.55 มันคืออะไร มันก็คือความดันของก๊าซนี้ที่ภาวะใหม่ V ลดลงครึ่งหนึ่งอุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียสนั้นก๊าซนี้มีความดันเท่ากับเท่านี้มิลลิเมตรประหลอด เพราะตอน P1 ครูใช้มิลลิเมตรประหลอด P2 ก็เป็นมิลลิเมตรประหลอด โอเคนะคะ หมดยัง โอเค